Bass in your face.
สวัสดีครับมาพบกับผมบอยอีกครั้งนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมมีรถ Toyota Vios นะครับจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผมเป็นรถราคาประหยัดแล้วก็ใช้งานคล่องตัวประหยัดน้ำมันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว Vios หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบหก นะครับผมเลขไมล์นะครับใช้งานไปได้ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับได้รถสภาพกิ๊บๆสวยๆแบบนี้ไปใช้คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็พิเศษช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า นะครับผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะครับผมตกนะครับเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับประมาณ ห้าพันแปดร้อย ได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับส่งต่อเดือนนะครับถือว่าเบาๆนะครับไม่เป็นภาระจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพามารับชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับเป็นตัวที่มาแล้วเชแล้วตัวกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมกับตัวขีดตัวโครเมียมนะครับที่ตัดเข้ามาตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะรับกันเข้ากับตัว กระจังหน้าแล้วก็ตัวรถค่อนข้างจะรับเข้ากันมากนะครับ มาพร้อมกับตัวโลโก้ตัวแบรนด์นะครับที่อยู่ตรงกลางนะครับค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ สำหรับตัวชุดไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะครับที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับผมนี่สภาพสวยๆนะครับไฟหน้านะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม มีอาจจะจะมีร่องรอยนะครับติดเหลืองนิดๆนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับ มาดูด้านข้างกันนะครับผมสำหรับตัวด้านแก้มนะครับผมชิดๆแบบนี้นะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมสำหรับด้านหน้านะครับไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ ดูก่อนในส่วนของตัวล้อนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อเดิมจากทางโตโยต้านะครับเป็นแม็กอัลลอยนะครับขอบสิบห้านะครับดัดด้วยตัวยางนะครับผมเดี๋ยวเช็คปียางให้นะครับว่าคันนี้นะครับได้เป็นปียางอะไรไปนะครับโอเคเจอแล้วนะครับ คันนี้ได้เป็นปียางสองพันยี่สิบสองไปนะครับผมถือว่าตัวยางนะครับยังสามารถนำไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม ภายในโครงสร้างซุ้มล้อนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์เดิมๆโรงงานของเขาเลยนะครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ กระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับผมนี่โลโก้ยังอยู่นะครับพร้อมสัญญาณกันขโมยนะครับ เข้ามาดูภายในกันเลยนะครับ ภายในของเขานะครับเบาะจะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับผม ตัดด้วยลายกราฟิกสีเทานะครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับเบาะพวกนี้นะครับใช้งานทนทานนะครับแล้วก็ไม่อมความร้อนนะครับเวลาตากแดดนานๆนะครับผม ตะเข็บเดินด้ายต่างๆยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเบาะไม่มีช้ำนะครับใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยของเขานะครับจะได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องเสียงต่างๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงมันค่อนข้างแบบมืดนะครับ เครื่องเสียงนะครับก็ได้เป็นตัว ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับแอร์ได้เป็นแบบอนาล็อกนะครับก็หมุนมือปกติเลยนะครับใช้งานไม่ยากไม่จุกจิกนะครับเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับสามารถปัดเข้าหาตัวนะครับบวกลบได้เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆนะครับคันนี้ไม่อยากให้พลาดแล้วก็ผ่อนเบาๆด้วยนะครับผม กระจกไฟฟ้านะครับผมพับจากภายในได้เลยนะครับ ส่วนโครงสร้างรถนะครับยังคงโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะครับรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับหรือว่ามีการกลับไมล์กอไมล์มาแน่นอนนะครับผม นะครับบอดี้ต่างๆตัวรถนะครับหัวน็อตไม่มีขยับสักจุดนะครับ สติกเกอร์ต่างๆนะครับของตัว รถนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมไม่มีรอยพ่นสีทับมาแต่อย่างใดนะครับ เข้ามาดูกันต่อในส่วนของ เบาะผู้โดยสารตอนท้ายนะครับผมเบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่มีช้ำนะครับใช้งานกันต่อยาวๆนะครับ ด้านหลังมีที่วางแก้วเพิ่มมาให้หนึ่งจุดนะครับผมนะครับ ตัวแผงกั้นประตูนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับประตูต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์มีกันเด็กล็อกด้วยนะครับผม กันเด็กอ่าปลดล็อกรถนะครับ นี่มาดูผิวพรรณตัวรถนะครับสวยงามนะครับ ผิวพรรณเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะครับชุดไฟเบรกต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับผมโลโก้ต่างๆนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับยังอยู่ครบนะครับผมด้านล่างนะครับก็มาพร้อมกับตัวไฟทับทิมนะครับผมสองจุดนะครับผม ส่วนไฟเบรกดวงที่สามนะครับก็มีมาให้ด้วยนะครับก็จะอยู่ภายในนะครับมาพร้อมตัวกระจกไร้ฝ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หกเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับนี่สภาพสวยๆนะครับ ผิวพรรณต่างๆตัวรถเดิมๆสภาพสวยงามนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อเดิมหมดทุกจุดนะครับทุกคันนะครับ รอบคันได้กระจกเดิมแท้ของโตโยต้าหมดนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุหนักๆนะครับจนถึงขั้นเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะครับ ขอบด้านข้างฝั่งนี้ชิดๆแบบนี้นะครับผม รถไม่มีโดนมาแน่ๆครับสำหรับด้านข้างนะครับ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันนิดนึงนะครับผมนะครับ พวกแผ่นเพจตัวรถนะครับตัวหมายเลขเครื่องนะครับผมสามารถตรวจสอบได้นะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ หัวน็อตไม่มีถูกขยับสักจุดนะครับนี่สภาพสวยๆเลยนะครับบอดี้เดิมๆนะครับ นะครับด้านแก้มสังเกตได้หัวน็อตเกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ รถคันนี้ไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับผม สภาพสวยๆซุ้มล้อต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องอ่าห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมมา มาดูภายในห้องเครื่องนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับของเขาจะได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับตัวอึดถึกและทนประหยัดน้ำมันของแบรนด์นะครับผม ภายในห้องเครื่องนะครับสภาพสมบูรณ์สะอาดสะอ้านนะครับรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มต่างๆไม่มีให้เห็นนะครับผม พวกจุด mark สีแต้มสีต่างๆนะครับจากทางโรงงานเดิมๆยังอยู่ครบนะครับรอยซีลนะครับตัวซีลต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์สมบูรณ์เลยนะครับ ตัวสติกเกอร์ของมอกนะครับแล้วก็ตัวเบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์เรียงตัวสวยงามครบๆแบบนี้นะครับหัวน็อตด้านแก้มนะครับไม่มีขยับนะครับผมการันตีได้รถไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะครับตัวนี้หัวน็อตฝากระโปรงนะครับเรียนตามตรงครับมีขยับนะครับอาจจะมีโดนไปทำสีนะครับอาจจะโดนพวกสะเก็ดหินนะครับไปทำสีฝากระโปรงมานะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับ ถ้าหัวน็อตด้านแก้มนะครับของเขาไม่ขยับในการันตีได้รถไม่โดนไม่โดนมาแน่นอนนะครับ ฝากระโปรงยังคงเป็นฝาเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ชัดๆแบบนี้เลยนะครับได้ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติกเกอร์นะครับของตัวรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ นะครับ ที่เรียนตามตรงนะครับอ่ะเนี่ยครับมีร่องรอยการขยับนะครับแต่ว่าด้านแก้มนี่จุดสำคัญเลยนะครับด้านแก้มต้องไม่ขยับนะครับ เพราะว่า ด้านแก้มเนี่ยอาจจะต้องก็คือถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่ถอดนะครับผมประมาณนี้นะ ส่วนเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับผมเบ้าโช้คเรียงตัวนะครับสวยงามนะครับตรงเม็ดอาร์ตนะครับผม รถไม่มีการแต่งโช้คหรือแต่งอะไรมาแน่นอนนะครับ คานด้านหน้าตรงๆสวยๆแบบนี้นะนี่ดูคานด้านหน้าของเขานะครับดูกลมๆของตัวคานนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผมรถนะครับใช้งานไปไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนสำหรับคันนี้นะสวยๆเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัว Toyota Vios คันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับสำหรับตัว หนึ่งจุด ห้า อี ปี สองพันสิบหก นะครับราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ผ่อนเริ่มต้นนะครับดอกเบี้ยของเรา สองจุดเก้าเก้า ผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับตกเดือนละ ห้าพันแปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับผมคุ้มๆแบบนี้นะครับใครหารถประหยัดนะครับไว้ใช้งานนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม นะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวก่อนจากกันไปนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ